สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MenamPodcast นานาสาระของเหล็กกล้าและเหล็กสแตนเลส ตอน Sensitization เมื่อสแตนเลสหมดภูมิคุ้มกันหลังการเชื่อม ในวันนี้ทางบริษัท Menam Stainless ไวร์จำกัดมหาชน ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉัตรชัย สมศิริ อดีตหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมโลหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีประสบการณ์การสอนและวิจัย ทั้งยังเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงงานอุตสาหกรรมมามากกว่า สี่สิบ ปี ขอเชิญพบกับวิทยากรเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกครั้งในรายการ MenamPodcast ครั้งนี้เป็นตอนที่ แปด วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Sensitization เมื่อสเตนเลสหมดภูมิคุ้มกันหลังการเชื่อม เราได้ทราบกันมาแล้วว่าความสามารถในการต้านทานการผุกร่อนของสเตนเลสนั้น ได้มาจากการที่เนื้อเหล็กมีโครเมียมไม่น้อยกว่า สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และธาตุคาร์บอนและโครเมียมทั้งสองจะต้องอยู่ในสภาพของสารละลาย คำว่าสารละลายของแข็งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับท่านผู้ฟัง เรานึกถึงการทำน้ำเชื่อม ถ้าเราเริ่มเติมน้ำตาลลงไปในน้ำและกวนให้น้ำตาลละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ อันนี้เราเรียกว่าสารละลาย แต่ว่าถ้าเราเติมน้ำตาลมากไปจนถึงจุดหนึ่ง น้ำตาลจะไม่ละลายและแยกเนื้อออกมาเป็นของแข็ง อันนี้เราเรียกว่าตะกอนหรือ precipitate ในภาษาอังกฤษ ในโลหะก็เหมือนกัน โลหะ A และ B เมื่อมารวมกัน ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันเราเรียกว่าเป็นสารละลายของแข็งหรือ solid solution ถ้าตราบใดที่โครเมียมเนี้ยยังละลายอยู่ในสภาพ solid solution โครเมียมก็ยังจะทำหน้าที่ในการป้องกันการเกิดสนิมโดยการสร้างชั้นฟิล์มมาเคลือบ ในการเชื่อมประกอบหรือการเชื่อมทั่วๆไปนั้น อุณหภูมิของแนวเชื่อมมีตั้งแต่จุดหลอมเหลวจนถึงอุณหภูมิห้อง ส่วนหนึ่งซึ่งใกล้แนวเชื่อมมีอุณหภูมิที่สูงเพียงพอที่จะทำให้คาร์บอนรวมตัวกับโครเมียมไปตกตะกอนบริเวณขอบผลึกหรือภาษาอังกฤษว่า grain boundary ซึ่งในการที่โครเมียมคาร์ไบด์เนี้ยบริเวณใกล้เคียงนั้นจะสูญเสียโครเมียมไปทำให้ความสามารถในการต้านทานการผุกร่อนบริเวณ grain boundary หมดไปทำให้เกิดการผุกร่อนอย่างรวดเร็วได้ตามขอบเกรน จนนำไปสู่ความเสียหายก่อนอายุอันควร เราเรียกการผุกร่อนตามขอบเกรนนี้ว่า intergranular corrosion และเรียกสเตนเลสที่ถูกโครงสร้างเสื่อมสภาพว่า stainless steel นั้นถูก sensitized คือสะกด sensitized แล้วก็มี ed ตามหลังนะครับ ปรากฏการณ์ของการเกิดตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า sensitization และแนวเชื่อมที่เกิด sensitization เนี่ยเราเรียกว่า weld decay weld แปลว่าการเชื่อม decay แปลว่าการเสื่อมสลายหรือผุกร่อน การเกิด sensitization นั้นเกิดได้ทั้งใน stainless austenitic และ ferritic แต่ว่าในอดีตนั้นนะครับ การเชื่อม stainless ferritic ไม่เป็นที่แพร่หลายเนื่องจากมีปัญหาของการแตกร้าวของแนวเชื่อม เนื่องจากมีคาร์บอนสูง แล้วก็มีการเกิดเขาเรียกว่า grain growth การขยายตัวของ grain มาก ตราบจนกระทั่งในเทคโนโลยีการผลิตสเตนเลสด้วยเตา Argon Oxygen Decarburization หรือเรียกว่าเตา เอ โอ ดี ได้รับการพัฒนาจนกระทั่งเราสามารถผลิตสเตนเลสที่มีคาร์บอนต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเฟอริติก จึงทำให้การเชื่อมเฟอริติกเป็นที่แพร่หลายมากขึ้น และปัญหาของการเชื่อมเฟอริติกก็ได้รับการแก้ไขเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งปัจจุบันสามารถนำมาเชื่อมได้โดยปราศจากปัญหา การลดโอกาสของการเกิด sensitization นั้น สิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือลดโอกาสของการเกิดโครเมียมคาร์ไบด์หลังจากการเชื่อมเมื่อสเตนเลสได้รับความร้อน วิธีการลดโอกาสการเกิดโครเมียมคาร์ไบด์นั้นนะมีอยู่สองแนวทาง ซึ่งอาจจะใช้แยกกันหรือร่วมกันก็ได้ ประการแรกก็คือลดปริมาณของคาร์บอนในสเตนเลสให้มีค่าต่ำกว่า จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ดังจะเห็นในเกรดเช่น สามศูนย์สี่ แอล สามหนึ่งหก แอล ตัว L แสดงว่ามีปริมาณคาร์บอนต่ำ แนวทางที่สองก็คือการเติมธาตุเข้าไปแย่งคาร์บอนจากโครเมียม ตัวหลักๆที่เราเติมกันเข้าไปก็คือไทเทเนียม ไนโอเบียม และแทนทาลัม ตัวอย่างของเหล็กในกลุ่มนี้ก็ได้แก่ สี่สามศูนย์ ที ไอ สี่สามหก สี่สามเก้า และ สี่สี่สี่ เป็นต้น การเกิด sensitization ใน stainless ferritic นั้นนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไวมาก แล้วก็มีความไวมากกว่าการเกิด sensitization ใน austenitic ถึงประมาณพันเท่า เนื่องจากโครงสร้างของ ferritic เนี่ยมันมีความสามารถในการละลายคาร์บอนได้น้อย เพราะฉะนั้นเมื่อแนวเชื่อมได้รับความร้อนอยู่ในช่วง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ องศา คาร์บอนก็ถูกบีบแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปจับตัวกับโครเมียม แล้วไปตกผลึกอยู่ตามขอบ grain เทคนิคในการเชื่อม สเตนเลสเฟอริติก นอกจากจะใช้พวกที่มีคาร์บอนต่ำหรือมีไทเทเนียมไนโอเบียมแล้ว การเย็นตัวซึ่งตรงข้ามกับการเชื่อมออสเทนติกนะครับ เราอยากจะให้มันเย็นตัวช้าๆผ่านช่วงอุณหภูมิ ห้า ร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ เพื่อที่จะให้โครเมียมสามารถแพร่เข้ามาในบริเวณที่โครเมียมส่วนหนึ่งไปรวมตัวกับคาร์บอน เราก็จะได้แนวเชื่อมที่ไม่เกิด intergranular corrosion ส่วน sensitization ในเหล็ก stainless steel austenitic นั้นนะเกิดขึ้นในช่วง band ที่กว้างกว่าใน ferritic นะครับ อาจจะเกิดตั้งแต่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ จนถึง แปดร้อยห้าสิบ องศาเซนติเกรด เทคนิคของการเชื่อม austenitic ให้ได้ดีก็คือการทำให้เกิดการเย็นตัวอย่างเร็ว เนื่องจากการฟอร์มคาร์ไบด์ใน stainless austenitic นั้นนะช้า ถ้าเราสามารถที่ทำให้เย็นเร็วโดยการราดน้ำอย่างนี้เป็นต้นก็จะทำให้ป้องกันไม่ให้คาร์ไบด์เกิดขึ้นได้ แต่ว่ายังไงก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ stainless austenitic ที่มีคาร์บอนต่ำแล้วก็มีธาตุผสมไทเทเนียมไนโอเบียมหรือแทนทาลัม วันนี้เนื้อหาที่เราคุยกันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเกิด sensitization การเกิดโครเมียมคาร์ไบด์ในแนวเชื่อม พูดถึงกลไกของการเกิด sensitization แล้วก็แนวทางวิธีหลีกเลี่ยงและป้องกัน ก็เป็นจุดที่ดีที่ผมอยากจะขอจบพอดแคสต์ไว้เพียงแค่นี้สำหรับครั้งนี้ ครั้งหน้าเราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดแนวเชื่อม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมที่ผิวหน้า และวิธีการสร้างฟิล์มออกไซด์ของโครเมียม เพื่อให้แนวเชื่อมมีความคงทนต่อการผุกร่อน พบกันในตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟัง ถ้ามีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะให้คุยประเด็นอะไรเกี่ยวกับเหล็กและสเตนเลส ก็ติดต่อเข้ามาทาง address ตรงหน้าปกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ในตอนนี้ก็ขอจบในหัวข้อเรื่อง Sensitization เมื่อสแตนเลสหมดภูมิคุ้มกันหลังการเชื่อมไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณครับ